หนูจะช่วยเหรอ
ค่ะ
วันนี้ช่วยแม่ทำกับข้าวค่ะ แบ่งหน้าที่กัน
น้องอยากช่วยด้วย
น้องอยากช่วยด้วยสแนนน่ารักมากเลย ร่วมด้วยช่วยกัน
หนูมองไม่เห็นสีขาว
ว้า วเก่งจังเลย
หนูเห็นสีขาว
ดูดูโอ้ยอนุบาลหมีน้อยก็แกะกระเทียมเป็นด้วย ว้าดูสิน้องจุลินก็ทำเป็นเก่งจังเลย มีลูกสาวดีอย่างนี้แหละใช่ไหม โอ้โห
โอ้โห
ช่วยแม่แกะกระเทียม เก่งจังเลยค่ะ โอ้โห ดูติ้วลิน ดูน้องทำได้ด้วย โอ้โห 1 ขวบก็ทำอาหารเป็นด้วย ผู้ช่วยตัวน้อย พี่ก็ได้2 อันแล้ว โอ้เก่งมากเลย
ได้เยอะมากเยอะมาก
ใช่ค่ะ ดูน้องสิ น้องก็ทำเป็น โอ้เก่งจังเลย มีคนช่วยทั้ง2 คน เก่งเก่งเก่ง
แม่ไม่ช่วยหนู
หนูอยากช่วยแม่ แม่ก็จัดให้เลยค่ะ ให้หนูแกะเลยค่ะ ทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ โอเคนะคะ
ใกล้เสร็จ
ว้าว ทำไป2สาว ส่วนแม่เดี๋ยวผัดสปาเกตตี้อร่อยอร่อยให้ทานนะคะ แม่ทำกับข้าวให้ลูก
สปาเกตตี้
ส่วนลูกๆนั้นก็ช่วยแม่ค่ะ น่ารักมากเลย มีผู้ช่วย มีลูกสาวก็ดีอย่างนี้ วันนี้ทำสปาเกตตี้ไส้กรอกให้เด็กๆค่ะ ขอบคุณพี่ที่ช่วยมามานะคะ
ไม่ไรค่ะแม่
ภาษาสวีเดนเรียกอะไรเนี่ย
ปิดเลย
แปลว่า กระเทียม
ดูเลยเทียม
โอ้เก่งมากจูลินเสร็จแล้ว เย้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เย้ อายิ้มมาหน่อยค่ะ เลีย เก่งมากค่ะ อนุบาลหมีน้อยเก่งมากค่ะ
มีน้อย
ผู้ช่วยตัวน้อยให้รางวัลคนเก่งหอมแก้มหน่อยค่ะ ให้รางวัลคนเก่ง ช่วยแม่หอมแก้มหน่อยค่ะ เอาหอมแก้มแม่หน่อยค่ะ เก่งมากเลยใครชื่อจูลินยกมือขึ้น
อา
หยอก แบบเฮียแต่ยูลิน
กา
หยอก มาหน่อยเอ้
จ๋า
ยหยอกแปลว่าฉันนะคะทุกคน
จ๋าจ๋า
โอเค เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากวันนี้น้องทำกับข้าวช่วยมาม่าค่ะ